สวัสดีพี่น้องเด้อ ทั้งอันทั้งเมืองไทยเฮาเนาะแล้วก็ทั้งต่างประเทศแล้วก็ นอกประเทศเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกับไอ้บ่าวโช้ย channel นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิอัน พามากินอัน อันหมกปลาพี่น้อง หมกปลาซิวใหญ่ปลาขาวปลานี่เนาะ ก็เลยไปตลาดก็เลยซื้อมาจากอันตลาดก็เลยมาหมกหม้อพี่น้อง ใส่พริกใส่อันใบมะกรูดใส่หัวข่าตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ หมกใส่หม้อพี่น้องแบบ มี ผักกับเมี่ยน มะระพี่น้อง มะระแล้วก็ใบมะกอกเนาะพี่น้องเนาะใบมะกอกสม แล้วก็มีข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อทั้งอันเวลา ทั้งกำลังทำงานอยู่หรือว่าเลิกงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้บ่าวโช้ยสิ มาพามากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ หมกปลาซิวใหญ่ มากินพี่น้อง เลิกงานมาพี่น้องแล้ว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ นี่แหละพี่น้องมะระ เป็นจั่งใดพี่น้อง ฝนก็ตกดีดีแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วบ่ ฝนตกซุมื้อพี่น้องอายุพี่ แถวนครปฐม หมกปลาแซ่บแซ่บพี่น้อง มากินข้าวกับอันบ่าวโช้ยเด้อพี่น้อง หมกปลาฮ้อนๆข้าวก็ฮ้อนๆ ยอดใบมะกอกนะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจบ่าวโช้ย channel เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อแจ้งเตือนว่าสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆนะ ทักทายเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวโช้ยกินแซ่บแซ่บพี่น้อง หนึ่งปลาฮ้อนๆ หมกปลาพี่น้อง หมกปลาฮ้อนๆ หมกใหม่ๆ มะระกะไปหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่าวโช้ยดีใจหลายหลายพี่น้อง ที่พี่น้องบ่ ลืมเด้อ ให้กำลังใจบ่าวโช้ย channel ตลอดมาตลอดเลย เดี๋ยวจับมือกัน ให้มันครบกำหนดกันเนาะพี่น้องเนาะสิไลฟ์สดลองเบิ่งนะ สิประมาณประมาณสองอาทิตย์นี่แหละพี่น้อง จังสิไลฟ์สดได้ใน แอป YouTube เนาะ นี่ก็ รอไปก่อนแหละพี่น้องเอ้ย ทักทายเข้ามาได้เลยพี่น้องเด้อ กินข้าวกับหมกปลาซิวพี่น้องแซ่บนะ มากินกับกินข้าวกับบ่าวโช้ยเด้อพี่น้องเด้อ ปลาซิวปลาขาวตัวใหญ่ ช่วงนี้ฝนตกนะพี่น้องปลามันขึ้น ปลามันเล่นน้ำ ขออนุญาตกินน้ำเลยพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใดพี่น้องอยู่ทางบ้านเนาะ แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วบ่ ทักทายเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวโช้ยก็ทำงานพี่น้องบ่ค่อย อ่า เวลาก็ อันนั้นก็ นั่นเนาะพี่น้องเนาะให้อภัยกันเด้อ บางเทื่อก็ตอบ คอมเมนต์บ่ทันนะพี่น้อง ก็บ่าวโช้ยก็สิพยายามนะ พยายามตอบให้ทัน เลิกงานมาก็ภาระก็หลายเนาะพี่น้อง ฝนก็ตกซุมื้อซุมื้อ จั่งใดกันเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโช้ย channel เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ